เมื่อโทรศัพท์ให้เขาหน่อย มันออกเองเฉยเลย
เอากวาดเสร็จแล้วเหรอ กวาดเสร็จแล้วเหรอ อ๋อ เก็บไป อ๋อ กวาดเสร็จแล้ว อ๋อ โอเค <laughs> เก็บดีๆสิลูก เออ เก็บดีๆ <laughs> เอ้า เราไม่เก็บแล้วเหรอ เอากวาดกวาด กวาด เออ กวาดกวาด กวาดเลย กวาดเลย
เรียนที
เออ กวาดเลย เออ เออ บอกอะไร บอกดินเหรอ
มันหมุน
อ่า อืมอ่ะ เออ เออ เสร็จแล้วก็ไปเก็บ เออ แม่
ปัน เอาราวเข้าไปในห้องทำไมล่ะ
จ้า จ้า
หนาว
เออ
ใช่
ถ่ายรูปเหรอ
เออ จ้า โอเค
ปันแกเอาราวเข้าไปทำไม
อ่ะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
วันนี้คงกวาดบ้านไม่เสร็จแน่ๆ
เอาเข้าไปทำไมเอาออกมา